สวัสดีค่ะพี่น้องนี่ก็สิพามาเบิงบรรยากาศถนนคนเดินนครพนมเด้อค่ะ
มื้อ หลาย
หลายคนบอกว่าหมู่แอมเป็นคนจังหวัดไสเป็นคนที่ไหนนะคะหมู่แอมเป็นคนจังหวัดนครพนมเด้อจ้ากสิพาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศ
ๆ คะ
ถนนคนเดินนครพนมย่างไปย่างมาหมู่เทเห็นอันอหย่างเนาะเบอร์เกอร์วสันเพื่อนละอยากโอ้ยจะแม่นเข้ากับหน้าตาเพื่อนอีหลีค่ะพี่น้องค่ะนี่ทุกคนน่ากินมาก ร้านนี้ชื่อร้านบ้านอิสระนะคะ พี่ๆที่มีโอกาสได้มานครพนมก็แวะร้านนี้ได้เลยนะคะอ๋อแล้วก็มีคอมเมนต์พี่ๆถามนะคะว่าหมู่เทพเป็นคนจังหวัดไหน
หมู่เทพเป็นคนจังหวัดชัยภูมิอำเภอแก่งคอเด้อค่ะ
ไผอยู่ชัยภูมิเม่นมาเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นว่า เอฟ ซี บ้านเพิ่นหลาย เอฟ ซี คนแก้งคอหลายว่าสั่นบื้ยหมู่เทเราได้บรรจุที่อันนครพนมค่ะพี่น้องเราก็เลยได้พ้อหมู่แอมเว้ยเขินหมู่เทก็เลยได้เป็นเขยนครพนมค่ะพี่น้อง
ลอง
ส่วนหมู่แอมก็ได้เป็นสะใภ้ชัยภูมิปวนแล้ว นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศถนนคนเดินนครพนม
อ้าวหก เปียงร้อนๆเลยทุกคน เขาทำทุกใหม่ทุกออเดอร์ สดใหม่ทุกออเดอร์เลย มีชีสด้วยนะทุกคน
เอออ่า
อืมหมูเด้ชอบแน่นอน แหนมซี่โครงหมู เขาเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วย
หลังจากที่เฮากินข้าวแล้วแล้วหมู่เทกับหมู่แอมมาไหว้ขอพรพญาศรีสัตตนาคราช เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครพนมนะคะ ทุกคนเป็นแลนด์มาร์คของนครพนมเลย ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ หลาย ๆ ท่าน เจ้าของแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ก็มาขอพรจากท่านเยอะมากค่ะทุกคน วันนี้หมู่แอมกับหมู่เทในฐานะเจ้าของแบรนด์ผู้สาวทหารนะคะ ก็เลยมาไหว้ขอพรค่ะพี่น้อง อยากสิบอกว่าหมู่แอมกับหมู่เทสักการะท่านมานานแล้วนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวนครพนม นับถือและบูชามาตลอดค่ะทุกคนค่ะ เรื่องนี้ไผบ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อค่ะลากา เอฟ ซี ไผเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ขอให้มีความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเด้อค่ะพี่น้อง แอมอยากสิบอกว่ามีหลายคนได้ถือเลขถือลอตเตอรี่นะพี่น้องไผอยากมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แวะมาได้เด้อค่ะพี่น้อง เมืองนครพนมเป็นเมืองที่แบบสงบเรียบง่ายรถบ่ติด บรรยากาศดีแฮงค่ะพี่น้อง อ่ะหลังจากหมู่แอมขอพรแล้วแล้วก็เป็นหมู่เทค่ะ หลังจากที่หมู่เทไหว้แล้วหมู่แอมก็แอบถามว่าหมู่เทขออีหยังน้อลาวก็บ่บอกค่ะพี่น้องลาวบอกว่าคำอธิษฐานห้ามเว้าสู่ฟัง มันแม่นอีหลีบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> เอ้า เชื่อไผเชื่อมันค่ะพี่น้องค่ะ ภารกิจมื้อนี้ก็เรียบร้อยค่ะหมู่แอมกับหมู่เทก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็หิวอีกแล้วค่ะ
แล้วก็ฝรั่ง ฝรั่งขอลูกอ่อนๆนะคะพี่ จะกินผลไม้ไงเผื่อไลฟ์สดตอนดึก
นั่นล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่มีความสุขอีกมื้อหนึงค่ะหมู่เทก็ตามใจอีหลี
ค่ะ อยาก
พาไปไสก็พาไปอยากกินหยังก็พาไปกินบ่รอแต่เร้าใจเด้อค่ะ
อยาก